โรแมนติกดราม่าของผู้จัดพี่แหม่มทิติมากำกับการแสดงโดยคุณเจนไวนะคะ นี่ก็เปิดให้เข้ากองครั้งแรกค่ะ อย่างที่เห็นค่ะ ได้เจมส์จิรายุมาประกบกับจีน่ายีนาเป็นครั้งแรกนะคะ จีน่าเนี่ยรับบทเป็นเจติยาเป็นทายาทนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ยักษ์ใหญ่เลย ส่วนเจมส์รับบทเป็นอภินันท์เป็นวิศวกรหนุ่มหล่ออนาคตไกลแต่ต้องมากลายเป็นนักโทษค่ะ ในเรื่องเนี่ยมีเหตุการณ์ที่ทำให้จีน่าเนี่ยต้องแก้แค้นเจมส์
ค่ะ
ส่วนฉากนี้นะคะ เป็นฉากที่แก้แค้นเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ว่าเป็นเจมส์แก้แค้น แต่แก้แค้นแบบน่ารักน่ารักแบบนี้ ต้องต่อปากต่อคำหน้าใกล้กันยื้อยุดฉุดกระชากกันอยู่นานเลยค่ะ
อันนี้ฉากแก้แค้นเหรอคะ
ฉากแก้แค้นอยากโดนแก้แค้นแบบนี้บ้างจังเลย <laughs> และเห็นว่าเจมส์เหมือนจะอินจัดจนเกิดเหตุการณ์แบบที่จะเห็นต่อไปนี้แล้วค่ะ
ปล่อย ปล่อย นี่ปล่อยเลยบ้า ปล่อย
ผมขอโทษครับ ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆมันมันเหมือนไม่ค่อยไปเราก็เลยเราก็เลยแอบแอบผลักไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็น
สมจริงเกิน ผลักขนาดนี้ถีบดีกว่าเนาะถีบดีกว่าเนาะ
ถีบดีกว่าเนอะ
บังเอิญครับพอดีว่ามันต้องแบบเหมือนกับจุดกระชากร่างถูใช่ไหมแล้วเขาจะไปแล้วเขาจะไปแล้วเขาก็ดึงไว้อะไรเงี้ยแล้วเขาจะไปแล้วก็แกล้งปล่อยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอดีว่า
อ่า แต่เมื่อกี้ผลักไงไม่ได้ปล่อย
อืมคิดไม่ทันอยู่ดีๆก็แบบว่าเราเราเราคือเราก็ไม่ปล่อยเลยเราก็แบบ
อยู่ๆก็ปล่อยไปเลย
ไปเลยไปเลยจ้าส่งไปเลยวันนี้ก็เป็นซีน
ปึ้งไปเลย
ซีนกัดกัดกันที่น่ารักอันหนึ่งครับผมเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยอ่าเวลาเจอกันสองคนน่ะมันมีแต่ซีนที่แบบกัดกันแต่เกิดดราม่ามันจะเกิดความเศร้าเกิดความหมองใจอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นการเอาคืนที่ดูแบบสนุกสนุกดูเฮฮา
ก็โดนเอาคืนไปถือว่าเป็นการเอาคืนที่เจ็บแสบแล้วก็จำไปจนวันตาย
อันนี้พูดถึงในเรื่องเนาะ
ใช่จ้ะ ในเรื่องในเรื่องในเรื่องชีวิตจริงก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีถ่ายนานมากท่ามันเยอะมากทั้งตบทั้งต่อยทั้งเหยียบเท้าทั้ง แทงเข่าอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะหมดเลยก็ฝากละครเรื่องพิศวาสฆาตเกมด้วยนะคะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราสองคนตั้งใจมากๆอยากให้ติดตามชมค่ะว่ามันจะเข้มข้นดุเดือดขนาดไหนนะคะ
ครับผม
เข้ากองครั้งแรกเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นเจมส์พี่ยอมนะคะ
โอ้โหปึ๊กปึ๊กอย่างนั้นก็ยอมพิศวาสฆาตเกมผลงานของผู้จัด
ไม่สู้เลย